สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ fan gamer tv อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการแก้ไขข้อสงสัยของคนที่รูทเครื่องไม่ได้นะฮะขั้นแรกนะฮะคุณก็กดเข้าไปในการตั้งค่ากดเข้าไปเลยครับ ขั้นที่สองคุณก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยฮะแล้วเนี่ยคุณเห็นปะทางเลือกผู้พัฒนาเนี่ยคุณกดเข้าไปเลย จากนั้นตอนแรกๆมันจะปิดไว้นะครับ แล้วก็เปิดไปเลยฮะโอเค กดตกลงเลยฮะงั้นคุณก็ติ๊กตรงนี้นะฮะการแก้ไขจุดบกพร่องนะฮะกดเข้าไปเลยครับจากนั้นตกลงเลยฮะก็นะครับ เท่านี้คุณก็รูทได้นะฮะรูทไปรูทกับ King Root ดูนะครับ นี่โปรแกรมนี้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปแล้วกันนะครับ โปรแกรมนี้นะครับไปรูทดูครับของผมรูทได้แล้วนะเนี่ยดูดิแล้วมันจะหมุนแบบนี้นะครับนะฮะเมื่อมันถูกมันก็จะรูทแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นรูป Android ร้องไห้จะไม่รูททีนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอนเท่านี้นะคะก็เห็นคอมเมนต์มากันเยอะก็เลย สอนเท่านี้นะก็วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ